สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา review addon อีกรอบนะครับ วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ผมจะจัดเต็มนะครับ รอบนี้นะครับ เอา เดี๋ยวคือว่าผมต้องรีวิวแบบ เสร็จเร็วๆนะครับ ไม่งั้นผมอาจจะไม่ว่างก็ได้ ผม ไม่รู้จะทำยังไง แล้ว กดไลค์ให้ผมได้นะครับ คลิปนี้ครับ นี่นะครับ แต่ตอนนั้นผมได้ review addon นี้ไปแล้วเนาะ คือผมรีวิวใน TikTok และรอบนี้ผมก็ จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ผมก็อยู่ ทุกคนจะฟังเสียงผมเออหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็อายุประมาณ 16 แล้วนะ ตั้งชื่อแมปผมใช้ชื่อแก๊งผมแล้วกันนะครับ ผมจะเข้าแบบเร็วๆนะครับ ผมไม่ค่อยชอบรีวิวในแมปนี้ผมขอเป็นแมปว่างนะครับ ว่างเปล่านะครับ และคลิปหน้าผมก็จะมาสมัคร สอนสมัคร Xbox นะครับ แบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เฉพาะในตัวเกม Bedrock นะ ถ้าทุกคนก็สมัครเป็นแล้วไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าสอนคร่าวๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์กดติดตามให้เยอะผมจะแจก add-on รอบนี้ผมพูดจริงแล้ว ผมไม่โกหกแล้ว แต่ผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์เลยนะ คือว่าผม รีวิวในตอนนี้เลย และ add-on นี้มันก็จะมีอะไรกันบ้างก็นั่นไง กำลังจะพูดเลย ว่า โอ้โหรำคาญว่ะ นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะกดออกยังไงดีนะครับอันนี้นะครับ เจาะยังไงฮะ ES ไฟคืออะไร และผมก็ จะหาที่ แบบว่ามันคือปีกนะครับ มันบินได้จริงวะ นี่นะครับทุกคน เห็นที่ซ้ายมือผมไหม นี่นะครับ ดาบนี้ damage ก็แรงนะครับโอ้โหผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย สวยแล้วไง บนสวยแล้วไง และดาบนี้ถ้าตีม็อบตัวอื่นก็จะติดฟ้าผ่านะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน อย่างตัวนี้นะครับใช่ปะ อย่าง อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะดูดีๆนะ เดี๋ยวก่อน นั่นไง กำลังจะพูดเลย เห็นว่ามาฝั่งนี้นะ แต่ว่าพอดี ผม ก็ไม่กล้ารีวิวเยอะก็กลัวมันจะแหลกอยู่นะ นี่นะครับ ผมจะหาไข่นะครับ ไข่ต้องดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ฟองแต่ไม่นับไอ้พวกหินนี่นะครับ มันคือรูปปั้นนะครับ ทุกคนก็น่าจะเคยดู ตำนานปีศาจจากกรีกโรมัน นี่นะครับทุกคน อันนี้คือยูนิคอร์นนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้ถ้าเราตีมันมันก็จะติดฟ้าผ่าเหมือนกันนะ ตัวนี้ตัวหาอะไรไม่รู้ผมจำไม่ค่อยได้และ อันนี้ก็ยูนิคอร์นนะ มาบีไม่ใช่ยูนิคอร์นเลย ตัวนี้ก็ไซเรนนะ อุ้ยจะมาติดสถานะมืด ไม่รู้ซ่าอยู่ไหม นั่น ถ้าเราตีมันมันก็จะ ตี แล้วเราก็จะลองดูนะครับ ปิดคลิปด้วยการใช้ นี่นะครับ ปิดคลิปเลยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการ รับชมคลิปนี้นะครับ พูดไทยไม่คล่อง ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับ เท่ไหมครับ นี่นะครับ จะลองบินแบบกล้องหน้าให้ดูนะครับ